สวัสดีครับ ผม Bank Haruki ครับ และในวันนี้เราจะลองมาออกแบบสูตรในการทำเบียร์ด้วยตัวเองกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็สามารถต้มเบียร์กันเองเป็นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องต่อไปก็คือ เราจะไปหาสูตรเบียร์กันที่ไหน หรือว่าคิดสูตรเบียร์กันเองยังไงนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเบียร์ที่เราทำเนี่ยจะมีสีเข้ม สีอ่อน มีค่า IBU หรือว่าความขมเนี่ยนะครับเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือการหาสูตรตามเว็บไซต์ของเมืองนอกนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ ให้เราพิมพ์คำว่า beer recipe นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่แสดงสูตรเบียร์ต่างๆนะครับ ผมขอเลือกเข้าที่ brewerfriend.com แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะเจอสูตรเบียร์ต่างๆนะครับ ที่แสดงออกมาหลายสไตล์เลยทีเดียว ตรงนี้ก็คือชื่อเบียร์นะครับที่เจ้าของเขาได้ตั้งชื่อไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์เบียร์นะครับ เราสามารถเลือกสไตล์ที่อยากจะทำได้เลย ตรงนี้ก็เป็นไซส์ต่อ batch นะครับ โดยทั่วไปแล้วเราจะทำกันอยู่ที่ประมาณ 5 แกลลอนนะครับ หรือประมาณ 20 ลิตร อันนี้ก็เป็นค่า OG นะครับ หรือ Original Gravity ส่วนอันนี้ก็คือค่า FG นะครับ หรือก็คือ Final Gravity ABV นะครับ เป็นค่าแอลกอฮอล์ที่จะได้นะครับ IBU ก็จะเป็นค่าความขมนะครับ ใครชอบขมมากขมน้อยก็เลือกได้เลยนะครับ โห ขม 232 ส่วนตรงนี้ก็เป็นสีนะครับ ซึ่งก็น่าจะแสดงเป็นหน่วยเลวิบอนนะครับ ยิ่งมีตัวเลขเยอะก็คือยิ่งสีเข้มนะครับ ส่วนอันนี้เขาก็เรียงตามยอดวิวของสูตรนะครับ สูตรที่ได้รับความนิยมก็จะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการแสดงจำนวนตัวเลขนะครับ ของคนที่ลองทำตามสูตรนี้แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเรตติ้งนะครับ ว่าเขาลองทำแล้วสูตรนี้ให้กี่ดาวนะครับ เต็มที่ 5 ดาว สมมติว่าเราสนใจสูตรนี้นะครับ American IPA นะครับ 5 แกลลอน แล้วก็กดไปเลย <laughs> มีรูปบีเวอร์ด้วย ด้านในนะครับก็จะมีการบอกถึงวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ว่าเขาใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้เขาใช้เป็น malt extract นะครับ ว่าเขาใช้จำนวนกี่ปอนด์นะครับ ใส่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ malt อะไรเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ hop ตัวไหนบ้าง ใส่กี่กรัมกี่ออนซ์นะครับ อันนี้ใส่เป็น pellet แบบอัดเม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นค่า AA ใส่ตอนต้ม ต้มกี่นาทีนะครับ ได้ค่าความขมเท่าไหร่ รวมกันแล้ว hop ที่ใส่นี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ hop ที่ใส่ทั้งหมดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาใส่เพิ่มเติมนะครับ ก็เช่น Irish Moss นะครับ หรือก็คือ Whirlfloc นั่นเอง ใส่ 1 เม็ด 15 นาทีสุดท้าย ยีสต์ที่ใช้นะครับ เขาก็ใช้เป็นยีสต์น้ำเนาะ ส่วนมากแล้วสูตรของต่างประเทศเขามักจะใช้ยีสต์น้ำ แต่เราก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นยีสต์แห้งที่เราถนัดกันก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะบอกว่าไม่อะไม่อยากทำตามคนอื่น เราต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองให้โลกเห็น ต้องออกแบบสูตรด้วยตัวเองถึงจะเรียกว่าสายคราฟต์ที่แท้ true นะครับ โอเค ถ้ามาแนวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะออกแบบสูตรเบียร์ของเราได้ในเว็บไซต์เช่นกันครับผม ทีนี้ผมก็จะขอใช้เป็นเว็บไซต์ Brewer Friend เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้เราคลิกมาที่แท็บ Tool นะครับ เลือกที่ Calculator นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกได้เลยครับ เป็น Brewer Friend Complete Beer Recipe Builder นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถออกแบบสูตรเบียร์ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อสูตรนะครับผมใส่เป็น Haruki IPA ละกัน ตรงนี้ก็เป็นชื่อคนเขียนสูตรนี้นะครับก็เป็น Bank Haruki ทีนี้ unit นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถนัด unit เป็นหน่วยเมตริกนะครับ ที่ใช้เป็นลิตร เป็นกิโล เป็นกรัมเซลเซียสนะครับ เราก็เลือกเป็นเมตริกได้เลย แล้วก็สไตล์ที่เราทำเราเลือกสไตล์ IPA นะครับ ตรงนี้เราใช้เมล็ดมอลต์ล้วนนะครับ ก็เป็น all grain ไป แล้วก็ batch size นะครับ ส่วนมาก batch size 20 ลิตร คือ 5 แกลลอนก็จะอยู่ที่ประมาณ 18.9 นะครับ ก็เป็น 18.9 ลิตร ใช้เวลาต้ม 60 นาที ค่า efficiency นะครับ ส่วนมากเราจะตั้งกันอยู่ที่ประมาณ 70 เนาะ โอเค มาดูในส่วนนี้นะครับ เราใช้มอลต์ตัวไหนนะครับ อย่างเช่น เราใช้ pale malt ใช่ไหมครับ pale malt เราก็เลือก pale malt ของประเทศที่เราใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าผมเลือกอันนี้แล้วกันนะ เราใช้เป็นกิโลใช่ไหม สมมติเราใช้ 5 โล มันก็จะขึ้นมานะครับว่าใช้มอลต์5โลเนี่ยจะมีสีเท่าไหร่ OG เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่ hop ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมใช้โมเสกนะครับ 28 กรัม อันนี้เป็นแบบอัดเม็ดนะ โมเสกอัดเม็ด 28 กรัม ต้ม 60 นาที เราก็จะได้ค่า IBU คร่าวๆนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะใส่เพิ่มนะครับ เราก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ สมมติโมเสกอีกรอบหนึ่ง อีก 28 กรัม 20 นาที แบบเม็ด อันนี้สมมติว่าเราใส่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใส่ค่าได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น Mash Guideline นะครับ ว่าเราจะ mashing อะไรยังไง เริ่มที่กี่องศา เป้าหมายคือกี่องศาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใส่อื่นๆ นอกเหนือจากมอลต์แล้วก็ hop นะครับ ลงไปเพิ่ม น่าจะเป็นพวกเปลือกส้มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยีสต์ที่ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีการปรับธาตุน้ำหรือเปล่า ก็จะมีให้เราใส่ค่านะครับ ว่าเราอยากได้ธาตุไหนกี่กรัมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น priming sugar นะครับ สามารถใส่ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็สามารถ take note ได้นะครับ ลงรูปอะไรได้หมดเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ซึ่งการใช้งานออกแบบสูตรเบียร์ในเว็บไซต์เนี่ยเราก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้งานโปรแกรมออกแบบสูตรเบียร์แบบจริงจังนะครับ ซึ่งก็ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายด้วย อย่างเช่น Beersmith นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม โอเคครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Beersmith นะครับ ใน Google แล้วก็เข้าที่อันแรกเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีปุ่มซื้อโปรแกรม Beersmith นะครับ กับปุ่มดาวน์โหลด Beersmith นะครับ ถ้าปุ่มดาวน์โหลดเนี่ย เราจะได้เป็นตัวเวอร์ชันทดลองใช้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ใช้ได้ 21 วันนะครับ ก็เพียงพอกับที่เราจะได้ออกแบบสัก batch 2 batch นะครับ ประมาณนั้น เราก็สามารถดาวน์โหลดมาทดลองใช้ได้ก่อนนะครับ หรือถ้าใครจะซื้อเลยก็ได้นะครับ ถ้าเลือกที่จะซื้อก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Buy Beersmith นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับ อยู่ 4 แพ็กเกจด้วยกัน แพ็กเกจแรกก็คือซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขว่าเขาจะอัปเดตให้เราได้แค่ถึงเวอร์ชัน3นะครับ ถ้าในอนาคตก็ออกเวอร์ชัน4 มาแล้วก็จะไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็ต้องซื้อตัวใหม่เพิ่มสำหรับอันนี้นะครับเป็นแบบ Gold นะครับ เป็นแบบที่ยอดฮิตเลย ซึ่งผมก็ซื้อแบบนี้นะครับ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 15 เหรียญนะครับ หรือประมาณปีละเกือบๆ500 บาทนะครับ ก็จะสามารถใช้โปรแกรมได้ 1 ปีนะครับ เป็นการต่อสัญญาแบบปีต่อปีนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้ตามใจชอบนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Beersmith ขึ้นมาเลยครับ ในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีเป็นสูตร Beersmith เวอร์ชัน2นะครับ แล้วก็สูตรเวอร์ชัน3 เขาก็จะมีการ sample สูตรให้เรานะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูสูตรไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดสูตรอะไรบอกหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะลองทำสูตรของเราเองนะครับ แล้วก็คลิก add folder นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์สูตรของเราเองได้เลยนะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะตั้งเป็น Haru Recipe นะครับ ในนี้ก็จะมีสูตรที่ผมเคยออกแบบไว้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองออกแบบกันใหม่เลยนะครับ โดยอิงจากสูตรที่ผมเคยทำแล้วแล้วกันนะครับ ขอออกตัวไปก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญโปรแกรมนี้ขนาดนั้นนะครับ ในฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างผมเองก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นไกด์ในการออกแบบในการทำเบียร์คร่าว ๆ นะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีเช่นกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ให้เราคลิกที่ add recipe ตรงนี้นะครับ คลิกเลย จากนั้นเราก็ตั้งชื่อสูตรเบียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าผมทำเบียร์โมเสกที่ผมเคยทำแล้วแล้วกันนะครับ Mosaic IPA แล้วก็ชื่อ brewer ก็เป็น Haruki นะครับ แล้วก็นี้เป็น all grain ก็คือเราใช้เมล็ดมอลต์ล้วนนะครับ ต้ม 60 นาที แล้วก็วันที่เราเขียนสูตรนะครับ batch size ก็ประมาณ 18.9 ลิตรนะครับ หรือประมาณ 5 แกลลอน แล้วก็ efficiency อันนี้เราตั้งไว้ที่ 70 ก็ได้ครับ อันนี้เป็น equipment นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ว่าเราใช้อุปกรณ์ batch ขนาดไหน หม้อขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เราเริ่มจากการ add malt ก่อนนะครับ add ตรงนี้นะครับ มอลที่เราใช้นะครับก็เป็น pale malt นะครับ ก็เป็น pale malt 2 row นะครับ เราก็เลือกใช้ให้ตรงกับประเภทของมอลที่เรามีนะครับ ก็จะได้ผลที่ค่อนข้างจะตรงมากขึ้นนะครับ เช่นสีหรือว่าค่า gravity ที่จะได้นะครับ ส่วนผมจะ add ไปสัก 4.53 แล้วกัน ผมจะใช้ในการ mashing นะครับ ก็ใช้ mash ก็โอเค ถัดมาให้เราเลือกสไตล์ตรงนี้ก่อนนะครับ สไตล์ที่เราทำก็เป็น IPA นะครับ ก็เป็น American IPA เขาก็จะมีค่า gravity ที่แนะนำขึ้นมาอยู่นะครับ ว่าเบียร์สไตล์เนี้ยจะมีค่า gravity อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความขมเท่าไหร่ สีประมาณไหน แล้วก็ค่าแอลกอฮอล์ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ จากที่ผมใส่มอลต์ 4.53 กิโลนะครับ ก็จะเห็นว่าค่า gravity ของเราอยู่ที่ 1.051 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ตรงตามสไตล์ใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้เราจะมี Special Malt เสริมเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ add เข้าไปเลย ผมจะใส่เป็นคริสตัลนะครับ มาแล้ว เราก็เลือกใช้สีตามที่เรามีนะครับ ผมเป็น 60 แล้วเนาะ ผมก็ใส่ไปสัก 4 5 4 ก็ประมาณ 1 ปอนด์นะครับ ใส่ไป 1 ปอนด์ แล้วก็ใส่คาราพิวเพิ่มนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป คาราพิวมาแล้ว คาราพิวผมใส่ไปประมาณ 230 กรัมนะตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าค่า original gravity ของเรานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1.059 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตรงตามสไตล์แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการใส่ hop ลงไปนะครับ แล้วก็คลิกมาที่ add hop ตรงนี้นะครับ ผมใช้ hop Mosaic อันนี้มีแบบ cryo ด้วยนะครับ แบบสกัดเย็นนะตัวนี้ อันนี้เราใช้แบบเม็ดนะ ตามสูตรที่ผมทำนะครับ ก็จะใส่ 23 กรัม ตอนต้ม 60 นาทีแรกนะครับ เราก็จะได้ค่าความขมมาแล้วนะครับ ว่าประมาณ 32 IBU นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ตรงสไตล์เนาะ ใส่ไปเท่าที่เราจะใช้ตามจริงนะครับ ผมก็ add เพิ่มไป 16 กรัม 15 นาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็ add เพิ่มไปอีกครั้งหนึ่ง เป็น 17 กรัม 5 นาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมใส่ตอนปิดไฟอีก 2 ออนนะครับ ก็ประมาณ 56 กรัมนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น Steep หรือ Whirlpool นะครับ 0 นาทีก็คือใส่ตอนปิดไฟนะครับ แล้วก็ cool down เลย โปรแกรมก็จะแสดงคร่าวๆนะครับ ว่าค่าความขมของเราอยู่ที่ประมาณ 48 IBU นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตรงสไตล์แล้วตอนนี้ สีกับค่าแอลกอฮอล์ก็ตรงสไตล์นะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นการใส่ของอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เช่นเปลือกส้มหรือว่า Whirlfloc อย่างนี้นะครับ เราก็เลือกไปเลย Whirlfloc นะครับ Whirlfloc Tablet นะครับ ผมใส่ 1 เม็ด ก็จะมีขึ้นมาอยู่ในสูตรนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการ add yeast นะครับ ยีสต์เราใช้ US05 นะครับ แล้วก็พิมพ์ US-05 นะครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ยีสต์ตัวที่เราใช้ 1 ซองนะครับ จะมีจำนวนเซลล์อยู่ประมาณ 200 billion นะครับ เราคลิกโอเคไปเลย จากนั้นให้เราคลิกที่แท็บ Starter นะครับ เพื่อดูว่ายีสต์ที่เราใช้เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็น dry yeast นะครับ หรือยีสต์แห้งที่โปรแกรมแนะนำเนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 12.6 กรัมนะครับ ถ้าเป็นซองขนาด 11.5 กรัมเนี่ย ต้องใช้ประมาณ 1 ซองกับอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะหยวนๆได้นะครับ ซองเดียวก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปให้เราคลิกที่แท็บ Water นะครับ หรือก็คือน้ำนั่นเอง โปรแกรมก็จะแนะนำปริมาณน้ำนะครับ ที่จะให้ผลที่ดีที่สุดในการทำเบียร์แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 30.89 ลิตรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะไปใส่เพิ่มที่สูตรของเราก็ได้นะครับ Add water ตรงนี้ ของผมจะมีการสร้างโปรไฟล์น้ำของผมแล้วนะครับ จะเป็นน้ำ RO ของที่บ้านนะครับ ว่าค่า pH เท่านี้ หรือว่าจะมีค่าธาตุน้ำเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำ RO นะครับ ก็จะเป็น0หมดเลยแล้วก็ add ไป 30.89 ลิตรนะครับ เท่านี้เราก็จะได้สูตรคร่าวๆมาแล้วนะครับ กลับไปที่แท็บ Water ต่อนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะปรับธาตุน้ำเพิ่มนะครับ เราก็สามารถ add ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อไปไปดูที่แท็บ Mash นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการ mashing ให้เลือกนะครับ เราก็เลือกให้ตรงกับอุปกรณ์ที่เรามีได้เลยนะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่าการ mash เนี่ยจะให้ mash กี่ step นะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบ full body light body นะครับ หรือจะเป็น medium body ก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเลือกเป็น full body แล้วกันนะครับ เป็น full body 2 step นะครับเราก็เลือกไปเลย โปรแกรมก็จะบอกเราว่าเราต้องใช้น้ำเริ่มแรกในการ mash in นะครับ 13.6 ลิตร อุณหภูมิ 168 ฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งพอเราเอามอลต์ลงไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 156 ฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะ mash 45 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็จะ mash out นะครับ โดยการต้มน้ำ 5.44 ลิตรนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 202.4 ฟาเรนไฮต์นะครับ พอเราใส่ลงไปเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเราจะได้อุณหภูมิในถัง mash ที่ 168 ฟาเรนไฮต์นะครับ อีก 10 นาทีครับผม จากนั้นก็เป็นการ spark น้ำร้อนนะครับ โปรแกรมก็แนะนำอยู่ที่ 11.85 ลิตรนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 168 ฟาเรนไฮต์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ mashing ครับผม แท็บนี้เป็นแท็บเวลานะครับ ก็จะเป็นการจับเวลาคร่าวๆนะครับ ว่า step ไหนใช้เวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้เราคลิกแท็บ Session นะครับ ก็จะมีค่าต่างๆ ให้เราตรวจสอบได้นะครับ ว่าเบียร์ batch นี้ของเราเนี่ยจะมีค่าอะไรประมาณไหนบ้างนะครับ เช่นค่า pH efficiency volume gravity นะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็คลิกที่แท็บ Note นะครับ เราสามารถจดบันทึกเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเบียร์ batch นี้ของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะครับ ต่อไปให้เราคลิกที่แท็บ Volume นะครับ ก็จะเป็นการให้เราใส่ค่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตอน mash ตอนต้มนะครับ หรือว่าตอน ferment แล้วก็ตอนบรรจุขวดนะครับ ว่าเราจะมีค่าสูญเสียเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องใส่ค่าให้ตรงกับอุปกรณ์ที่เรามีให้ได้มากที่สุดนะครับ ว่าเราจะสูญเสีย wort จากอุปกรณ์นี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิก save ได้เลยครับ เราก็สามารถ save สูตรนี้เก็บไว้ดูได้นะครับ เท่านี้สูตรที่เราเขียนมานะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ในรวมสูตรของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งหรือว่าเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการออกแบบสูตรในการทำเบียร์ของเรานะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถออกแบบสูตรเบียร์กันได้ตามใจชอบเลยนะครับ อยากจะใส่อะไรแค่ไหนก็สามารถคำนวณกันได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับ